ขอรีวิวหน่อย ผมขอรีวิวหน่อยขาดทุนไหมก็อาจจะเข้าเนื้อนิดหน่อยแต่ผมต้องทำเพราะผมต้องแตะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุด เสียใจจ้าเพิ่งสั่งไปจบ ต้องเสียสั่งอีกพี่มิกกี้เป็นใครอ่ะน่ารักจัง ส่งสติ๊กเกอร์ให้อันแพงๆมาดูซิ พี่มิกกี้รายฝนสวัสดีนะครับ พี่มิกกี้สวัสดีครับพี่เป็นใครน่ารักจัง แม่เรามีแก้วใช่ไหมคะ ฉันอยากได้แก้วอันนั้นแม่
ได้เดี๋ยวไปดู
ไปอยู่ในห้องไม่มีอยู่ในห้องแม่อยู่ แม่เดินพระเทิดอีกรอบนึง
ได้ค่ะ
เขาบอกว่า3กระปุกได้97บาท3กระปุกได้110บาทแล้วแต่ user แล้วแต่ช่อง แต่วันนี้ความคุ้มค่าคืออะไร1กระปุกผมขาย79บาทผมไปออก ทุกช่องทางผมไปโฆษณาทั่วโลกทั่วประเทศมาผมขายต่างประเทศเขาขายกระปุกหนึ่ง250 220 380เมืองนอกขายวันนี้ผมขายในเมืองไทย3กระปุก100คิดอะไรอยู่ คิดอย่างอยู่พยายามคิดเรื่องคิดอะไรอยู่ถามดู ตกสะเพอบอก คิดอะไรอยู่3กระปุก100คิดอะไรอยู่
มันมีเวอร์ชันนี้อยู่นะในห้องเป็ด
ทำแล้วไม่สำเร็จ
เหรอ
อ๋อแล้วดูตรงที่ก้นมาระบาดดูตรงสีมันปะ
เอาไป
แม่แซมเอ้ย
ใช่เอาไปใส่มันจะมีหลายอัน
ใช่
ลองดูไหมจ๊ะ
เดี๋ยวลองดู เขาเฮ็ดแล้วเขาบอกแม่มันก็เป็นฟรุน
เออเดี๋ยวเอาทิชชู่ให้
น้องฟรุนมาก
อันนี้สามกระปุกเหรอคะราคานี้ครับ
ใช่ราคานี้3กระปุก ผมขอรีวิว คนที่ดมแล้วเป็นไงบ้างผิดหวังไหม ผิดหวังไหมเรื่องของกลิ่น เรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องของหน้าตา เรื่องของภาพลักษณ์เวลาถือ ผิดหวังไหม ผมพูดตอนนี้ผมไม่ได้พูดถึงราคา1กระปุกนะ ผมพูดราคา3กระปุก100เรื่องเราจะยกตรงนี้เลยแต่ว่าแล้วมันก็บอกบรรยากาศเนาะ กระจากบรรยากาศใส่แกอย่างเนาะ หรือว่าขอจีเท่นี่จะกระแกงแค่หน่อย
สามกระปุกร้อยจริงเหรอคะเขาบอก
ให้ค่อย จริง3กระปุก100พี่ขนาดแซมมี่นั่งขายยังเหนื่อยก็ไม่เคยได้ราคานี้หรอก จริงพี่3ปุก100แม่วันนี้ถ้าเกิดวันนี้แม่เล่นเล่นน้ำแม่ก็ไรปักนะแม่จะเหยียบ
ไม่เราจะเล่น
แม่ก็ปักอีก แม่แช่อันนะแช่น้ำแม่ก็ ปัก เมื่อคืนนาตี้ขายของได้ 80,000 ก็เลยว่านาตี้นี่แหละ ทำเลย
เขาได้ค่าคอม4,900อ่ะ
5,000 กว่า
ครับไลฟ์ไป5,000
ไม่ผิดหวังค่ะพี่กระปุกเดียว79 บาทวันนี้ไปเลยพี่3กระปุก100เดียว 3,000 คนกดยืนยันตะกร้าให้ด้วย
ใครกดได้ไม่เกิน150 ยังไงก็ถูกเหมือนเดิม
ยังไปบอกเขาผู้ใด ว่าหันยังไปบอกเขาไป
บอกกับฟ้ากับดินมาเป็นหยังมือนี่ต้องเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังต้อง3กระปุก100 ยาดมที่ดังมากดาราเป็นพรีเซนเตอร์
แม่มาขึ้นเอียงกับฝัน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นพรีเซนเตอร์ ยาดม3 กระปุกร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าล้านกระปุกก็ต้องเข้า
มันขึ้น3กระปุก97 บาท95 บาทซื้อโลดพี่น้อง
3 กระปุกขึ้น90 บาทฮีซื้อฮีระกดฮีระกด
มีอีกไหม
แต่ถ้า คุณได้110 บาท120 บาทก็กดรวดเพราะว่า3กระปุกอ่ะ3กระปุกอ่ะมัน
มัน 230 กว่าบาท
230 กว่าบาท แม่ ที่ว่าโปรเถอะอันนี้มันโปรเลยอันนี้โปรแบบ โปรแม่แถวบ้านเดียวอยู่เสียงห้องอยู่โปร เสียงกล่องวะ
อากาศดีจังเลย โอ้เต็มปอด ตรงนี้เป็นทุ่งกังหันลมแล้วเนี่ยข้างหลังเราอ่ะเนี่ย
โอ้ เหรอ โอ้ อันนี้คือโปร
แม่กาแฟอยู่ไหน
ใครยังไม่ได้ดูกดตะกร้าใครยังไม่ได้เห็นตะกร้าตะกร้าอยู่ตรงนี้เลยตะกร้าตรงนี้1 กระปุก79 บาทยาดมสมุนไพรตาฟินแฮงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดมแล้วมีแฮงเหนื่อยจากการทำงานแล้วเหนื่อยจากการด่ากับผัวด่ากับเมีย เครียดมาก อยากพกอยากควักยาดมมาดมเนี่ยของผมนะ ดมแล้วแบบวัยรุ่นมากกลิ่น2025กลิ่น Gen Z กลิ่น generation วัยรุ่นแต่ คุณยายถือเท่มากคุณลุงถือเท่มากวัยรุ่นถือไม่ต้องพูดถึงโคตรเท่ วัยรุ่นถึงถือวัยรุ่นถึงวัยรุ่นถือไม่ต้องพูดโอ๊ยบักบ่าเอ้ย ต้องลอง แม่ มันบ่มีไผดอกมาขายยาดม3 ปุกรออยู่นี่ตอนนี้นะมันไม่มีไผเฮ็ดดอก มีแต่บักบ้านเนี่ยผู้เดียวเฮ็ด อีหลี อ้าวขึ้นมาถูกเขาแถบใช่ผมก็งงกับตัวเองว่าผมทำอะไรอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็โอเคได้ ยาดมสมุนไพรตาฟินแทง3 ปุกร้อย ดมทีไรมีแรงทุกทีตัวนี้นะครับผม <sighs> สดชื่นว่ะกระปุกเดียว75 บาทแต่ไอ้บิ๊กมาขาย3 ปุกร้อยกูงงมากชีวิตนี้ ชีวิตนี้ลิขิตเอง ไม่มีใครลิขิตให้เรา กินกาแฟก่อนแก้เครียด
เครียดกว่าเขา
กินกาแฟแก้เครียด Take a coffee Americano heart เขาบอกว่ากดแล้ว เขาบอกว่ากดแล้วได้คูปองได้97 บาท เลิศปะล่ะ ยาดมสมุนไพรตราฟินแฮงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์3 กระปุกร้อย 3 กระปุกร้อย ไม่ใช่แซมเอาโทรศัพท์บ้างมองขอบสาน้ำโดนสาเปียกโทรศัพท์เจ้าของกูมวยไหล โอ้ กูเห็นกับตาเมื่อกี้นี่เห็นกับตาอีหลี
ยังไงมันมุมเดี๋ยว
ไม่ใช่บาส นางโทรศัพท์วางไว้ตรงขอบสระใช่ไหม
แล้วท่านก็ลงอ่ะ
แล้วนางลงปุ๊บน้ำมันล้นสระมันก็เลยเป็นโทรศัพท์ถูกโทรศัพท์นาง
อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่ที่นางแล้ว
ใช่กูเหนื่อยมากอันนี้
ไม่ได้ตัวใหญ่แล้วนี่
ลงสระน้ำแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้ขอบสระแล้วตัวเองเป็นแม่ใหญ่ใช่ไหมลงปุ๊บน้ำมันท่วมขึ้น เปียกเข้าไปในโทรศัพท์มานี่
ใครอยากดูรอบชุดว่ายน้ำไหม
แล้วฉันหันไปเห็นพอดีเมื่อกี้นี่3 กระปุกร้อยใครกดตะกร้าจิ้มพี่ จิ้มเลยใครสนใจจิ้มตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะ สนใจกดตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะ สนใจจิ้มตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะสนใจจิ้มตรงนี้เลยจ้ะสนใจ3 ปุกร้อยจ้ะฟินแฮง3 ปุกร้อยจ้ะยาดมวัยรุ่นเจนซีจ้ะหอมสดชื่นจ้ะตอนนี้ออกเลยว่าใครอยาก ดมแล้ว taste ดี กลิ่น taste ดีกลิ่นที่เราเลือกเหมือนน้ำหอมต้อง taste ดีเหมือนหอมแจ่มใสถ้ายาดม taste ดีก็ต้องยาดม ฟินแฮงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฟินฟิน love love ดมแล้วแบบโอ้โหอยากทำงานอีก3 ชั่วโมง10 ชั่วโมงปั่นงานแล้วแบบทั้งวัน ดมแล้วมัน มันเลิศ ดมแล้วมัน นี่นะ เมียแซ่บหนึ่งแนะนำซาแนะนำพี่น้อง เอายาสีฟันมาขายถูกๆแน่ เราจัดให้ไม่ต้องห่วง
อีโมโจออกนะ
กาแฟดำ ขอบคุณพี่มิกกี้นะครับน่ารักจังสติ๊กเกอร์มาตัดรัวๆเลยเมื่อคืนม่วนมากขอบคุณนะครับ พี่ ผมจะบอกพี่ฟังด้วยว่าการที่ผมน่ะ ทำราคาเนี่ย ผมไม่ต้องการอย่างนอกจากต้องการให้พวกเจ้าได้จะดมยาดมดีๆได้82 บาทจ้าโอ้โห82 บาทโคตรเท่อะพี่โคตรเท่ พี่แม่งโคตรเท่ราคานี้บอกเลย พี่แม่งโอ้อีอะเออ พี่โคตรเท่อะ พี่เท่ขนาดนี้ได้ไงอะ อ้าวหมดแล้วไม่ทัน ซีเรียสเลยตอนนี้ FC ว่าให้เนี่ยเลย แล้วคนเขาได้3 ปุกร้อยเขาจะยอมไหมล่ะ
คือพนักงานแพ็คเขาเตรียมตัวไม่ทันนะนี่ ราคา
บอกเขาไป สต็อกกันมันตรงกันกับของจริงเดี๋ยวเวลากดไปแล้ว หาของมีอยู่500แต่ขายไปแล้ว10,000ไม่ได้นะ ราคาดีผู้ใหญ่ เอิญข่อยพยาบาลท่านเอิญข่อยผู้ใหญ่เถอะผู้ใหญ่บอกเอาเอิญพยาบาลฮะ
เสียเวลาใคร
มันคือไม่ใช่เฟิร์น
นี่ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ เอาอย่างนี้ ผมขอคนที่อยากได้ยาดมกระปุกละ79 บาท3กระปุก230แต่วันนี้ผมขายกระปุก เดียวไม่ขายผมขายเป็นเซต3กระปุกผมขายละหนึ่งใครอยากได้โปร3กระปุก100 บาทคอมเมนต์ว่าอยากได้มา ใครอยากได้3กระปุก101เม้นต์มาว่าอยากได้ เม้นต์มาหาผมว่าอยากได้พี่
มันเบิดโควตาแล้วเด้สามกระปุกร้อยนี่ ที่เติมอีกอยู่ที
โรงงานด่าฉันแล้ว หอมแซ่บ พนักงานแพ็คเนี่ยคือบอกเลยเนี่ย สภาพนี้เลยตอนนี้สภาพน้ำเกลือใกล้ฉัน
พนักงานแพ็คบอกว่า แต่ขายราคาปกติก็ยังแพ็คบ่ทันอยู่สิมาหาเฮ็ดราคาไปทั่วเด้อบอสเขาว่า
ลงกลุ่มแล้วเหรอ เขารู้ยังว่าเราอะไรนี่
รู้
เอาอย่างนี้อยากให้ทุกคน เอาไปแจกของขวัญปีใหม่เนาะ ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ ญาติญาติ ของขวัญปีใหม่ญาติญาติ อย่างไม่แซม
แม่อย่าไปเกินฟลามิงโก้มันสิหัว
โอ้ยน้ำเบิร์ซาบันนี้ น้ำเบิร์ซาไม่แซมเหรียญน้ำผู้เดียวเต็มซา มาผมเปิดให้แบบ จำกัดนะ กระปุกเดียว100 บาทยาดมสมุนไพร
กระปุกเดียวหนึ่งสามกระปุก100
ตัวนี้
บาท
ไม่ใช่กระปุกเดียวเกือบ100 บาทคือมัน79 บาทไงแต่วันนี้ใครดูอยู่ ผมขอคอมเมนต์และขอหัวใจ300,000 ดวงก่อนถึงจะให้ ขอหัวใจ300,000 ดวงก่อนตอนนี้220,000ใช่ไหมผมขอหัวใจ300,000 ดวงก่อนพี่จ๋าขอหัวใจ300,000 ดวงผมจะเปิดให้แค่500 บ้านพอ ผมจะเปิดให้แค่500 บ้านพอพี่กดหัวใจมาเลย300,000 ดวง พี่กดหัวใจมาเลย300,000 ดวงพี่บอกผมมาพี่กดไหมผมมา พี่กดมาเลยหัวใจ300,000 ดวงพี่กดมา วันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากแล้วว่าผมมีจุดเป้าหมายผมมีจุดมุ่งหมายในชีวิต ที่สูงสุด เพราะแล้วปู่ย่าตายายที่ฟังตอนนี้อยู่ กระปุกเดียว79 บาทถ้าตอนนี้แฟนคลับซื้อ หรือกดตะกร้าจากกระปุกเดียว79 บาทผมจะให้3กระปุก100
กับปลากับเขากับต้นไม้แล้ว
ผมจะให้กระปุกละ79 บาทเหลือเพียงแค่3กระปุก100ใครอยากได้กดสติ๊กเกอร์มากดหัวใจมา300,000 ดวงอย่างบัส
ยังครับอีก40,000
300,000 ดวง หัวใจ300,000 ดวงผมถึงจะให้
เขาบอกว่าสงสัยเป็นบ้าอีหลีเว้ากับต้นไม้แล้ว
หัวใจ300,000ดวงผมถึงจะให้แล้ววันนี้ถ้าคุณอยากได้ในราคานี้ผมจะให้ราคานี้แต่ผมขอหัวใจแค่นั้น ผมขอการตอบแทนให้กับผมคือหัวใจแค่นั้น หัวใจเท่านั้นที่คุณจะได้รับ ผมไม่ได้รับพูดผิด มา ถ้าอยากได้คนเนี่ย300,000ท่าน300,000ดวงนี่กดไหมผมกดตะกร้าเอกกดหัวใจแม่ผม300,000ดวงผมจะปล่อยให้ราคานี้ เห็นบรรยากาศแล้วโคตรคิดถึงฟินแลนด์ คิดถึงหน้าร้อนฟินแลนด์ที่ไลฟ์สดอยู่ป่าธรรมชาติฟินแลนด์ เนาะ มันรู้สึกมันอยู่เมืองนอกเลยมันเหมือนเราอยู่เมืองนอกสมัยก่อนเลยอ่ะ มา300,000ดวงแล้วน้องบาส ผมขออนุญาตสูดดมก่อนก่อนที่เป็นลมจริง
ให้กี่บ้านครับรอบนี้
รอบนี้ขอกดเองได้ไหม อย่ากดน้องบาสกดไม่ไหวกลัวบอสกดเป็นลม เอามา โอ้ผสมประกอบให้ ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์นะคะได้ อ้าวคุณไม่ได้ซื้อเพราะผมเหรอฮะ1 กระปุก79 บาท วันนี้ ขอพลังคนอยากดมยาดมที่มีคุณภาพยาดมที่หอมและสมุนไพรบ้านๆยาดมบ้านๆยาดมกลิ่นบ้านๆยาดมบ้านๆแต่ว่ากลิ่นแบบ พิเศษ
อย่ากดไปทั่วไปทีปเด้อ
ได้บอ
ได้
มา ไม่กล้ากดเยอะกลัว
แพ็กบ่ทัน หนึ่ง
ยาดม79 บาทวันนี้ ฟินแหงพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณกระปุกเดียว79วันนี้ไปเลย3 กระปุก100 บาทฟินแหงกดตะกร้า กดตะกร้า ฟินแหง3 กระปุกร้อย3 กระปุกร้อยใครดูอยู่ตัวนี้จาก2 กระปุกราคากระปุกเดียว79ถ้าซื้อ3 กระปุกตอนนี้เหลือเพียงแค่จาก230เหลือเพียงแค่100 บาท ส่งถึงบ้านมีปลายทาง มีปลายทาง พี่น้องมีปลายทาง ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้ผมไม่ทำด้วยเหมือนกันผมก็ไปทำแล้วผมเลิกแล้วกลับบ้านแล้วอาบน้ำดีกว่า เพราะแล้ววันนี้3 กระปุกร้อยพี่ เป็นยาดม ที่ควรดมเพราะตัวนี้คือสำหรับ คนที่อยากดมสิ่งใหม่ๆยาดมแห่งโลกอนาคตกลิ่นแห่งโลกอนาคตกลิ่น2025ไป2026เราจะไม่ย้อนกลับไป100ปี200ปีเราเหนื่อยย้อนเราไปข้างหน้าดีกว่า เราดมแบบไปข้างหน้า2026กลิ่นแบบนี้ Morning Face ดมตอนเช้าทำงานแบบโคตรอย่างนี้เลย ทำงานแล้วแบบอย่างนี้เลย ดมแล้วทำงานได้ดีมาก ดมแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีแรงทำงานทั้งวันทั้งคืนทำงานเข้ากะดึกอันนี้โคตรดีเลยตอนเช้าตื่นเช้า สมองไม่แล่นอันนี้อย่างนี้เลย ตอนเที่ยงง่วงนอนกินข้าวอิ่มอย่างนี้เลย กินข้าวอิ่มแล้วอย่างนี้เลยกินข้าวมันท้องมันตึงหนังท้องมันตึงหนังตามันก็ยานหนังท้องมันเขาเรียกอะไรท้องมันอิ่มข้าวมันก็จะเริ่มง่วงดมปุ๊บคอมพิวเตอร์จุดๆๆมีแห้งไหมมีแห้งตับมีแห้งปอดมีแรงตับมีแรงปอดมีแรงใจมีแรงกายฟินแหงเท่านั้น ฟินแรงเท่านั้น ผมบอกเลยอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ผมด้วย
ถ้าไม่ยืนยันคือไม่ได้เลยใช่ไหมในไลฟ์
ถ้าไม่อยากได้อย่ามากดเล่นกดหัว เพราะ ราคานี้ราคาจริงจังต่อฟ้าดินเป็นพยาน ต่อภูเขาเหล่ากอ เหล่ากา คุณจะอยากดมยาดมที่มันราคาแบบเนี้ยยากผมบอกเลย ยาก โอ้โหผมกินกาแฟหมดเกลี้ยงเลยพี่ สั่งแล้ว4เซตคุณขวัญใจพลเยี่ยม โอ้พี่ขวัญใจพลเยี่ยม ราคาดีเวอร์3 ปุกร้อยพี่ ผมตกสะเพอ
ตกเข้ามา
ตกขมาไม่เอ้ยขมาภาษาอีสานนะ สะเพอขมากันเล่ากันจ้าหนูไม่อยากบอกเขา
เบิร์ดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วครับ
โอ้น้ำลายกันไหลกูไม่ไหลแอดมินกูน้ำลายไหล โอ้ย